หนึ่ง คือคริสสิงพอหลังจากที่เราประกาศว่าเราจะมีซีรีส์ร่วมกัน เราจะทำงานร่วมกันเนี่ยครับ ก็มีหลายคนทั้งแบบลูกค้าผู้ใหญ่หลาย ๆ ที่อ่ะเขาดีใจกับคริสสิงมากนะที่กลับมาเจอกัน ก็คือมีแผนจะพาคริสสิงไป fan meeting หลากหลายประเทศเยอะมากเลยครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเรายังไม่มีซีรีส์ออกมาเลย แล้วก็ไปเจอแฟนคลับไป fan meeting ต่างประเทศเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วไม่ได้เริ่มที่ไทยด้วยอ่ะผมกลัวแฟนคลับพีรยาเขาน้อยใจด้วย เพราะว่าเขารอมานานมาก เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่างั้นเรามารีบเริ่มที่ไทยก่อนเลย เราจัดให้ที่ไทยให้แฟนคลับไทยได้เจอกันก่อนเลย แล้วเดี๋ยวถ้ามีงาน fan meeting ต่างประเทศอื่น เราก็ไปกันแฟนคลับที่ไทยจะได้ไม่น้อยใจไงจ๊ะถ้าพี่เตต้องมาดูคอนคริสสิง
อยากเห็นอะไรอยากเห็นอะไร
อยากเห็นอะไรบ้างในคอนเสิร์ตครั้งนี้
คือเพลงที่แบบเป็นภาพอัพสมมติที่เราทำงานด้วยกันมาหรือว่าเพลงหนึ่งที่แบบเป็นภาพจำของคริสสิงห์อ่ะคือเพลงงานเต้นรำอันนั้นต้องเป็นคนไหนแต่ว่าหมายถึงว่าทั้งหมดอ่ะจำโชว์นี้ได้แบบเป็นโชว์แบบเหมือนแบบเขาเรียกโชว์ที่ฝังใจของคริสสิงห์ตอนนั้น
ฝังใจเหมือนกันมันต้องขึ้นสลิง
ใช่นั่นแหละก็คือเพราะอะไรนั่นน่ะ
อันนั้นพิทยาปาร์ตี้แหละใช่ไหม
ใช่ปะ
อันนั้น
อันนี้เป็นพิทยาปาร์ตี้ part 2 Begin Again and Again and Again เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับที่อยากจะเห็น
อยากจะเห็น อยากจะเห็น again and again and again
สมมติว่าแบบสมมติว่าคุณสิงโตแบบเต้น Hit Me Up เลย
โอ้ย
เต้นคนเดียวด้วย
เพราะว่าอยากให้เต้นเพราะว่าก็เพิ่งไปดูมาในเบ Fantastic Baby ใช่ไหมออฟเขาทำแค่หนึ่งทีก็เลยอยากให้สิงห์ทำที่เหลือเผื่อที่ออฟไม่ได้ทำทั้งหมดก็คือจำนวนครั้งที่ออฟไม่ได้ทำที่เหลือให้สิงห์ทำแทนพี่ออฟหน่อย
พี่ผมยังไม่ได้แซวพี่เลยนะ พี่เอามาจุดไฟลากให้กับฉันที่เราไม่ได้ใช้ในงาน LL
ใช่เพราะตอนนั้นไบรท์กับคริสแบบว่าไบรท์หรือคริสที่บอกว่าเพลง
ไม่รู้จัก
ที่บอกว่า
นี่ไลฟ์อยู่นะทุกคน
ใช่ไหม
ไลฟ์อยู่
ว่าตัดได้
ไม่แต่ว่าถ้าออฟเต้นท่านั้นก็ต้องเอาชุดเตนิวมาใส่นะที่โชว์เนี่ย ชุดนั้นน่ะชุดเลื่อมอ่ะ
อยากเห็นสิ่งที่ใส่เหมือนกันนะ
เออชุดเลื่อม
โอ้ยผมเห็นพี่นิวใส่แล้วผมแสบตามากเลยมันปิ๊ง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 
เออมันต้องมีชุดนั้นนะ
เดี๋ยวรอดูวันที่เท่าไหร่นะมัน
15ครับพี่
15 เม
ษายนวันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เอาที่
ทิคเก็ตเมเจอร์
ว่ามีสติหรือเปล่า
เวลาค่ะ
คือว่าเป็นเนี่ยเห็นปะความมีสติของที่สมแล้ว
อยู่ในฮอลอยู่ในฮอลอยู่ในฮอล
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ได้ครับ
นี่
ไอ้แม่พี่เตขอถามคำถามสุดท้ายคือพี่เตคิดว่าใครจะร้องไห้ก่อนกัน
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะไม่ร้องพี่เต
ไม่บอกว่าถ้าร้องอ่ะก็จะร้องด้วยความปิติน้ำตาน่าจะออกจากหัวตาไม่ใช่หางตา
จริงเหรอถ้าปิติจากหัวตา
ใช่ถ้าเกิดว่าเสียใจจะออกจากหางตาแต่ว่าเราจะไม่เสียใจไงเราจะ happy
แต่ถ้ามีลูกจะออกจากหัวอะไร
หัวนม
โอเค
ขอบคุณครับพี่
คุณเตคะ
ไม่ถ้าร้องไห้ด้วยหัวตาหางตาแบบ 8,500 ต้องได้เห็นแล้วนะอย่างนั้นอ่ะ
ต้องได้เห็นต้องได้เห็น
พี่เต้ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะแขกรับเชิญอีกแล้ว
อ่ะน้องชาย
จะมีแขกรับเชิญอีกแล้ว
สมมติว่าถ้าเกิดคริสสิงห์มีคอนเสิร์ตอยากเห็นอะไรในคอนเสิร์ต
พิเศษเหรอ
อยากเห็นพี่ พี่คิดพี่ชายพี่สิงโตเต้น และพี่คิดร้องเพลง
ไม่แต่พี่โฟร์ต้องโชว์ให้พี่สิงโตเต้นก่อน
ถ้าพี่สิงโตเต้นอยากให้เต้นเพลงอะไร
Hit me up
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ดีแล้ว
มันมาทิ้งบอมแล้วมันก็ไปเลย
นี่ไง
แต่ว่า
ไม่คนชมทางบ้านก็ต้องรู้ถ้าโซเอาทุกอย่างจะได้เห็น
ไอ้เจ้าโฟร์
อุ้ยดูหลายๆคนอยากเห็นพี่สิงห์เต้นจังเลย
ใช่ก็ถึงที่บอกว่าถ้าบัตรโซเอาภายใน 5 นาทีปุ๊บจะได้เห็นหมดที่พูดมาในไลฟ์
อุ้ยถ้า5 นาทีเลยนะยอมเลย
อ่ะถ้า5 นาทีเอาเลยทำให้เลย ถ้า5 นาที
แป๊บนึงนะเป็นคู่จิ้นที่พูดอะไรไม่คิดหมดเลย
ไม่รู้แหละผมจะกดบัตรเองด้วยแล้วเนี่ย